สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันศุกร์ที่ 15 มกราคม 2559 บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงทำให้อากาศเย็นโดยทั่วไป สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส สถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า M7 ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้วัดได้ระดับ 106.49 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าตลิ่งฝั่งขวา อำเภอวารินชำราบอยู่ที่ 5.51 เมตร อัตราการไหล 4.63 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำมีอยู่ประมาณ 21.29% ของความจุลำน้ำ สถานการณ์น้ำมีแนวโน้มทรงตัว จึงขอแจ้งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ 7 ทราบ และช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบต่อไปค่ะ และสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ rid7.com หรือ Facebook สำนักงานชลประทานที่ 7 ค่ะ หน้าแล้งปีนี้เขื่อนมีน้ำน้อย เมื่อต้องใช้สอยให้ค่อยๆคิด ขอวอนทุกฝ่ายประหยัดสักนิดให้พ้นวิกฤตแล้งไปด้วยกัน สาวิตรีสมสุขรายงาน